อะไรนะ แอบจุ๊บแก้มเขาเหรอ เอาอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง <laughs> รักผิงไหม รักผิงไหมคะ
พิง
ฮะ รักผิงไหม
จะไปฟ้าหองฝนตก
ฟ้าฮ้องฝนตกเหรอ
ฟ้าหองแรง
อุ้มยานไหม
จะว้าวฟ้า
ยานไหม อุ้มยานเหรอ แล้วทำยังไงฟ้าฮ้องแล้วต้องทำยังไงเนี่ย ทำไมมันเอ้าอย่างเงี้ย ฟ้าฮ้องแล้วเราต้องทำยังไงนะ
ตาคายู
ฮะ
ตาคายู
อ๋อกั้งคันยู อ๋อ
เด็กห้ามออกไปนะฟ้าจอง
ห้ามออกไปนะฟ้าจะฮ้องฝนมันตกนะมันจะเปียกนะเราต้องจักกั้งคันยูนะ อ๋อ แล้ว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 ไม่ให้ตากฝนเหรอ ตากฝนได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่ให้ตากฝน เอ้าถอดเกิบทำไมเนี่ย
ต้องเฝ้าคอย
ฮะ เกิบใครเนี่ย
ต้องเฝ้าคอย
รองเท้าคอยบ่รองเท้าเจ้าสันบ่
ต้องเฝ้าคอย
โอ้ ยังไง นี่คนสวย